สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartech zone แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีทางการทหาร อาวุธล้ำยุคและขีปนาวุธร้ายแรงจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ทรงพลังและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก ซึ่งก็คือ FGM-148 หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า Javelin รุ่นล่าสุดในปี 2026 ที่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำหน้าและอันตรายยิ่งกว่าเดิม FGM-148 Javelin เป็นขีปนาวุธนำวิถีแบบยิงแล้วลืม Fire and Forget ที่พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างบริษัทไรทอนและล็อกฮีดมาตินของสหรัฐอเมริกาถูกนำมาใช้ในสมรภูมิต่างๆทั่วโลกตั้งแต่ปี 1996 และพิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการทำลายรถถังและยานเกราะต่างๆได้อย่างน่าทึ่ง แต่สำหรับรุ่นใหม่ในปี 2026 นี้มันไม่ได้เป็นแค่ขีปนาวุธแบบเดิมๆอีกต่อไปทีมพัฒนาได้เพิ่มขีดความสามารถทั้งในด้านระบบนำวิถี พิสัยยิงและระบบการเจาะเกราะเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ระบบนำวิถีของ FGM-148 2026 ใช้เทคโนโลยี Infrared Imaging Seeker แบบรุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถตรวจจับความร้อนของเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือมีสัญญาณรบกวนจากอิเล็กทรอนิกส์ ตัวหัวรบของมันมีระบบ Tandem Charge Warhead ซึ่งออกแบบมาให้เจาะเกราะแบบ Reactive Armor ได้อย่างง่ายดาย ในส่วนของพิสัยยิง Javelin รุ่นก่อนมีระยะยิงประมาณ 2.5 กิโลเมตร แต่รุ่น 2026 ได้รับการอัปเกรดให้สามารถยิงได้ไกลถึง 4.5 กิโลเมตร โดยยังคงความแม่นยำระดับสูงทำให้ทหารราบสามารถยิงจากระยะปลอดภัยและลดความเสี่ยงจากการตอบโต้ของศัตรู อีกหนึ่งจุดเด่นของ Javelin ก็คือความสามารถในการยิงในแนวโค้ง หรือ Top Attack Mode ซึ่งหัวรบจะพุ่งขึ้นสูงก่อนมุ่งลงใส่เป้าหมายจากด้านบน ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถังส่วนใหญ่นอกจากนี้ยังสามารถปรับเป็น Direct Attack Mode สำหรับเป้าหมายที่อยู่ในแนวราบ เช่นอาคารหรือสิ่งก่อสร้างได้อีกด้วย ตัวท่อยิงของมันมีน้ำหนักเบาและสามารถใช้งานโดยทหารเพียงคนเดียวหรือสองคน การฝึกใช้ก็ไม่ซับซ้อนซึ่งทำให้ Javelin กลายเป็นอาวุธคู่ใจของกองทัพสหรัฐและพันธมิตรอีกหลายประเทศทั่วโลก และเมื่อพูดถึงเรื่องราคาก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ขีปนาวุธ FGM-148 Javelin รุ่น 2026 มีราคาต่อหน่วยประมาณ 178,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 6.5 ล้านบาทไทย โดยราคานี้รวมตัวท่อยิงแบบ Reusable และตัวขีปนาวุธ 1 ลูกซึ่งหากจะซื้อเป็นชุดสำหรับการใช้งานจำนวนมาก ราคาก็จะสูงขึ้นเป็นหลักร้อยล้านบาทต่อกองพัน อย่างไรก็ตามแม้จะมีราคาสูงแต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพในการทำลายรถถังหลักที่มีมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์ Javelin ก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากโดยเฉพาะในสงครามสมัยใหม่ที่เน้นความเร็ว ความคล่องตัวและการโจมตีแบบเฉียบพลัน ในสนามรบจริง Javelin ได้รับการพิสูจน์มาแล้วในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นสงครามในอัฟกานิสถาน อิรักหรือในยูเครนซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือและพลังการทำลายล้างที่ศัตรูต้องเกรงขาม ในเวอร์ชั่น 2026 นี้ยังมีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้สามารถประมวลผลเป้าหมายได้เร็วขึ้น พร้อมระบบป้องกันสัญญาณรบกวนจากอาวุธสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่น่าเกรงขามที่สุดในยุคปัจจุบัน สำหรับประเทศไทยแม้จะยังไม่มีข้อมูลว่ากองทัพไทยได้มีการจัดซื้อ Javelin หรือไม่แต่ถ้าจะพิจารณาในแง่ความสามารถของมัน ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามทางทหารที่ทันสมัย สุดท้ายนี้ Javelin 2026 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือเครื่องมือทางยุทธวิธีที่เปลี่ยนเกมในสนามรบยุคใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าความแม่นยำสูงและความคล่องตัวในการใช้งานทำให้มันยังคงเป็นดาวเด่นในกลุ่มขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ทั่วโลกให้ความสนใจ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง wartech zone เพื่อรับชมข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆจากทั่วโลกก่อนใครสำหรับวันนี้สวัสดีครับ